หลับตาเข้าฌานแล้วนิ่งอยู่อย่างนั้น จนกว่าผ่านไปตามที่หลวงพ่อท่านกำหนด ท่านก็จะออกจากญาณเหมือนตั้งนาฬิกาปลุก ไม่ต้องไปยุ่งกับท่าน แม้พระเกจิส่วนใหญ่จะกลับกันหมดแล้ว แต่ไม่ถึงเวลาที่กำหนดไว้ในงาน หลวงพ่อเต้า ก็จะนั่งอยู่อย่างนั้น จนถึงเวลาจะออกจากฌาน แม้พระเกจิส่วนใหญ่จะกลับกันหมดแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่กำหนดไว้ในงาน หลวงพ่อก็ยังนั่งอยู่อย่างนั้น จนถึงเวลาที่จะออกจากญาณ ชาวนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงยอมรับในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์แห่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเต้า เล่ากันว่าขนาดโดน M16 กระหน่ำยิงกระชั้นชิดถึง2จุด ยังแคล้วคลาดความตายมาแล้ว ตำรวจ ทหาร ในจังหวัดเขตนครปฐมเคารพศรัทธาหลวงพ่อมาก แม้กระทั่ง